สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เนาะวันนี้เราครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัวคำสั่ง Setblock กันนะครับ โดยคำสั่ง Setblock เนี่ยเป็นคำสั่งที่ถูกแก้ไขใหม่ครับผมในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ นอกจาก Setblock เนี่ยก็จะมีส่วนของคำสั่ง full ครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยสอนเร็วเกินไป เอ่ออันนี้เนี่ยคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคือส่วนตัวผมเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วไง คือถ้าเกิดว่าให้ผมพูดช้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครดูแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่พูดช้าไม่ได้นะผมอืมดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจส่วนของตัวนี้ด้วยเนาะว่าผมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนให้มันเข้ากับ ความชอบของแต่ละคนได้ทุกคนนะผมดังนั้นเนี่ยผมสามารถ ผลิตคลิปได้แค่หนึ่งคลิป คนหลายๆคนอาจจะชอบ หรือหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ อันนี้ผมก็ขอโทษด้วยด้วยกันเนาะโอเคเราจะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าโดยตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ผมคือบล็อกขนแกะบล็อกขนแกะตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อน ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนสีเป็นสีพวกนี้เนี่ย เราจะต้องระบุไปในส่วนของตัว Data ของบล็อกนั้นๆนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สีขาวก็คือศูนย์สีดำก็คือ สิบหก อะไรประมาณนั้นเลยเนาะแต่ในเวอร์ชันใหม่ผมเราสามารถระบุเป็นสีแบบตรงๆได้เลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเนี่ยเรามาพูดถึงในส่วนของตัวเราเนี่ยจะสามารถใช้คำสั่ง Setblock ในเวอร์ชันเก่าได้ผมโอเคให้เราเข้ามาที่แชทโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเราก็ใช้คำสั่ง slash Setblock แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยพิกัดที่เราต้องการ จากนั้นก็ตามด้วยบล็อกที่เราต้องการ ทีนี้เราก็จะระบุ Data แล้วก็ตามด้วยตัว statement ที่เราต้องการ ซึ่ง statement ตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งให้ทั้งหมด สามสี่ อย่างอะไรประมาณนี้แหละ destroy full replace อะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วเมื่อเรากด enter ไปเนี่ยจะสังเกตว่าเฮ้ยมันไม่ทำงานนะผมอ่ะโดยวิธีโดยที่การที่จะใช้คำสั่ง Setblock ได้ในเวอร์ชันใหม่ครับผมง่ายๆเลยครับผมให้เราเข้ามาที่เครื่องแชทจากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมเหรอครับก็พิมพ์ผม slash Setblock ครับผมแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวพิกัด จากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยบล็อกที่เราต้องการผมซึ่งตัว state block เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใน Java ผมเราจะต้องระบุแบบ wool แล้วก็ตามด้วย state block ตรงนี้ ซึ่ง state block ตรงนี้คืออะไรเราผมจะต้องระบุ อ่าพวกสีพวกอ่าอะไรประมาณนี้แหละอืมแต่ว่าใน Bedrock ครับผมเราไม่จำเป็นต้องระบุแบบนั้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าเราต้องการบล็อกอ่าขนแกะสีแดง แล้วผมก็ต่อระบุสีแล้วก็ตามด้วยบล็อกที่เราต้องการแบบนี้เลยเนาะตรงคอนกรีตเนี่ยยังเป็นในส่วนของตัวต้องระบุอ่าตัว state block อยู่ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะโอเคเรามาพูดถึงขนแกะก่อนแล้วกันเราก็ใส่ไปเลยว่า red wool แบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยบล็อก state แล้วก็ตามด้วย ผมจะยกตัวอย่างอ่าตัว นี้แล้วกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ย state block เนี่ยมันจะแบ่งให้ทั้งหมด สอง ตัวเนาะหมายถึงว่าตัวท้ายสุดนั่นเอง ไอ้พวก behavior block อ่ะอืมมันจะมี place destroy แล้วก็ keep เนาะซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็น destroy ครับผมอ่ะแล้วลอง place ไปปุ๊บอ่ะโอเค ก็จะใส่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันปกติอยู่แล้วเนาะแล้วลองพิมพ์แล้วก็ลองลบหนึ่งดู ปุ๊บ อ่าเห็นไหมว่าบล็อกก็จะได้บล็อก drop มาแล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของตัวคอนกรีตกันเลยดีกว่า ขั้นตอนการใช้งานผมแล้วครับก็จะเข้ามาเนาะตามด้วย Setblock ครับผมอ่ะจากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมแล้วครับก็ตามด้วยในส่วนของตัวพิกัดครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็จะใช้ไปเลยคีย์แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยคอนกรีตครับผมอ่ะจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าในเวอร์ชัน Java บางอย่างมันต้องระบุ state block แต่ว่าใน Bedrock ก็มีให้ระบุเหมือนกันเนาะ เช่นตรงนี้เนี่ยผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วกัน ผมก็ใช้ไปเลยว่า color แบบนี้เนาะแล้วก็ตามด้วย yellow แบบนี้ โอเค แต่ถ้าเป็นมีดก็เป็นอีโตะ <laughs> อะไรวะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรา place ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะบล็อกคอนกรีตสีเหลืองมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการบล็อกคอนกรีตสีเขียว เราก็มาเปลี่ยนจาก yellow เป็น green แบบนี้ครับผม อ่ะ อาจจะใช้พวกอันนี้ก็ได้ replace destroy creep อะไรเนี่ย ก็อยากใช้ก็ใช้นะผม อ่ะ โอเค ปุ๊บ แบบนี้ นี่ก็จะได้บล็อกสีเขียวมาแล้วนะ โอเคสำหรับ block state เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับผมสำหรับใครที่อยากอ่านมาเพิ่มเติมเนาะ ก็ block state เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามชมครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ